ไปสิยังอีก โอ้นายคนนี้นั่นเหรอที่ชอบแย่งผัวเขา
แกมแข
หน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เอง ไม่น่าล่ะผู้ชายถึงติดกันนัก แม้แต่ผัวฉันก็เป็นไปกับเขาด้วย
เธออย่ามายุ่งที่นี่นะ
ทำไม ที่นี่บ้านฉันผัวฉัน
บ้า เธอมีสิ่งอะไรที่ทำแบบนี้
ทำไมจะไม่มีสิทธิ์
เธอน่าจะถามตัวเองว่าเธอทำอะไรไว้
นี่ เธอก็รู้อยู่เต็มอกว่าเขาน่ะมีเมียแล้ว ถามจริงๆเถอะไอ้การยุ่งกับผัวคนอื่นเนี่ยมันสนุกนักเหรอ
แกมแข ถามอะไรบ้าๆ
โอ้ ปกป้องกันเหลือเกินแน่ละสิของใหม่นี่ไม่น่าคุณถึงเร่งเร้าจะหย่ากับฉัน คุณนึกเหรือว่าน้ำหน้าอย่างคุณน่ะจะมีน้ำยาสยบแม่นักร้องคนนี้ได้ พอไม่พลานคุณหมดตัวแล้วแม่ก็ย้ายก้นหนีไปหาที่อื่น
หยุดนะ
ไม่หยุด เพราะยังไงยังไง ฉันก็ไม่ยอมหย่ากับคุณ ปล่อยให้คนอื่นน่ะมาชุบมือเปิดได้ง่ายๆหรอก คุณน่ะมันโง่งอมงาย อยากมีของเล่นใหม่ก็ไม่เช็คดูว่าของนั้นมันเละเทะเหลวแหลกแค่ไหนหลับหูหลับตาทิ่มชุ่ยเลย
แอบรักผัวชาวบ้านเขา เมามัว